เพื่อนๆคะ ที่เฮาที่ยายเล่นอนฟังเสียงกบเสียงเขียดเสียงอึ่งเบิดคืนเนี่ยค่ะไข่เพิ่นเต็มเลยค่ะ ตัวน้อยๆเขียดน้อยๆเพิ่นก็มีอยู่ในน้ำนะคะในการนั้นเห็นบ่จ๊ะกบน้อยอึ่งน้อยเพิ่นมันเต็มอยู่ เพื่อนๆคะเต็มเลยค่ะ <laughs> เพื่อนๆอาจจะแนมบ่เห็นมัน มันมันใสเนาะจ้ะนะคะเห็นบ่ค่ะ เห็นบ่ยายเล่ว่าแนมเห็นอยู่นะคะนี่แหละค่ะ นอนฟังเสียงเบิดคืนนี่แหละค่ะเพิ่นนี่ค่ะนี่ตัวหนึ่งนั่นๆๆๆ เอ็นดูเนาะจ้ะ เวลาเฮาบ่เฮ็ดหยังเพิ่นเนาะจ้ะในบ่อในบ่อปูนรอรอสิว่าสิยาบ่ให้มันมันบ่ให้มันร้าวอีกน่ะค่ะ ถ้าฝนตกมาเพิ่นก็มาอยู่เพราะว่าตอนแรกก็จับอึ่งมาเลี้ยงอะค่ะเลี้ยงอึ่งเลี้ยงกบ พอต่อไปก็เลยปล่อย ปล่อยออกเลยค่ะปล่อยออกปล่อยออกเพิ่นก็อยู่ในเนี่ยค่ะพอเวลาฝนตกฟ้าร้องเพิ่นก็ออกมาเนาะค่ะเพิ่นก็ออกมาให้เราเห็น <laughs> ยายลีก็เลยก็เลยอยากแบ่งปันน่ะค่ะว่า ยามกลางคืนที่นอนฟังเสียงกบเสียงอึ่งเนี่ยยังมีเสียงเขียดอยู่ค่ะ ยังมีเสียงเขียดอยู่ ก็เป็นอิหยังที่ว่าเออเป็นธรรมชาติเนาะจ้ะยายลีก็เลยอยากแบ่งปันแต่ว่าพอพอเพิ่นใหญ่ออกเพิ่นกัดหางกัดหยังเพิ่นก็ เพิ่นก็บ่ได้อยู่ในบ่อดอกค่ะยายเลยว่าสิเอาบ่อนี่เลี้ยงปลา แต่ว่าช่วงนี้เพิ่นก็มาอาศัยอยู่เนาะจ้ะมาอาศัยอยู่เดี๋ยวเพิ่นโตใหญ่แข็งแรงเพิ่นก็กระโดดออกแล้วค่ะ กระโดดออกโดยที่ว่า อาศัยอยู่ในในธรรมชาติเนาะจ้ะในธรรมชาติ แต่ถ้าว่าเวลาจะจับอึ่งจับหยังกินน่ะก็ก็พอได้กินอยู่ค่ะแต่ว่า ก็ก็บ่บ่บ่ได้จับอะค่ะเพราะว่า ก็ปล่อยปล่อยเพิ่นไว้ให้เพิ่นขยายพันธุ์เนาะค่ะให้เพิ่นขยายพันธุ์อยู่เทิงบ้านอยู่เทิงเขาค่ะแต่ว่าเพิ่นก็สามารถอยู่ได้เนาะค่ะ ความชุ่มฉ่ำความดินอุดมสมบูรณ์การมีน้ำมีหยังเพิ่นค่ะเพิ่นก็กอดคู่กันอยู่ค่ะเพื่อนๆค่ะ <laughs> เอ็นดูเนาะค่ะแบ่งปันเนาะค่ะแบ่งปัน บ่ได้อยู่ในทุ่งไร่ทุ่งนาอยู่เทิงภูเขาก็ก็มีมีอิหยังธรรมชาติให้เห็นอยู่ค่ะให้เห็นพวกกบพวกเขียดพวกอึ่งเนาะค่ะ นั่นเห็นบ่ค่ะเขียดน้อยเป็นตาฮักเนาะค่ะ <laughs> คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ